สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวกระเป๋ากัน เป็นกระเป๋าของแบรนด์ K&F นะครับ เป็นกระเป๋ากล้อง backpack นะครับ ภายนอกค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ดูหรูสามารถสะพายไปเที่ยวก็ได้ ส่วนช่องเก็บของนะครับ เขาให้มาเยอะพอสมควรเลยครับ เราสามารถ adapt ได้เลยว่าเราจะใส่อะไรบ้าง อย่างเช่นข้างในเนี่ยครับ เราสามารถใส่เสื้อผ้าก็ได้ หรือว่าใส่เป็นเลนส์ขนาดใหญ่ก็ได้แบบเจ็ดสิบสองร้อยอย่างเงี้ยครับ เราสามารถใส่ได้สบายเลย ส่วนด้านข้างเนี้ยครับ เราสามารถเก็บเอกสารหรือว่าเป็น MacBook iPad ก็ได้ อันนี้ผมจะลองใส่ MacBook สิบห้า นิ้วนะครับ เหลือที่ว่างเยอะเลย ค่อนข้างใหญ่ครับ ส่วนตรงนี้ก็กันกระแทกได้ดี เป็นช่องใส่อุปกรณ์กล้องนะครับ อันนี้ก็เป็นที่กันกันฝนนะครับของตัวกระเป๋า อันนี้เราสามารถ adapt ได้นะครับ ว่าเราจะใส่กล้องกี่ตัวใส่เลนส์กี่ตัว เพราะว่ามันสามารถถอดได้ หลายช่องเลย ถอดได้หมดเลย ส่วนด้านข้างนะครับ เป็นกระเป๋าเก็บเก็บของ ซึ่งเก็บมิดชิดเลยนะครับ มันไม่เหมือนแบบรุ่นก่อนๆที่แบบเป็นตะข่าย ของผมชอบหายบ่อย อันนี้คือว่ามีซิปปิดเก็บสบายเลย ส่วนข้างหลังก็นุ่มครับ ข้างหลังซับหลังได้ดีเลย ถือว่าดี แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นใส่ขาตั้งกล้อง โดยรวมแล้วถือว่าคุ้มค่าครับกับตัวนี้